โอ้ยนะบุญเอ๋ยบุญ บุญหมู่เฮาได้ทำสร้างมันสิเป็นหนทางสะพานแก้วให้เฮาตายเหนื่อย เหลือบัดนี้บุญเอ้ยบุญบุญกุศลเทเฮาเฮ็ดสร้างไว้ เสียน้ำ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนวันนี้ก็ขอให้พี่น้องท่านพวกเราชาวบ้านทุกคนได้รับทราบแล้วได้รู้แล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพร เมื่อมาถึงแล้วก็ได้ร่วม เป็นเจ้าภาพซื้อเสาเอกเสาโทเสาแรกเสาขวัญทั้งสี่ต้นคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังทรัพย์แล้วก็ตามกำลังศรัทธา อ่าตอนนี้ก็คนใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญได้ร่วมบริจาค คุณแม่ อา โยพินแก้วแสงทองอ่าคุณแม่ อ่าอินทองขาว <laughs> โยพินอินทองขาว <laughs> พ่อก็มาทองเนาะ ว่าทอง แต่พยาบาลเรื่องไหนสีทองเนาะ แต่ แม่ผู้ให้บังเกิดเกล้ากับทองก็ได้ทองตาล เออมันร่วมกันนะดังนั้น ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่มาร่วมแล้ว แล้วก็พระสงฆ์ที่มาในพิธีก็นั่งตามอัธยาศัย ตอนนี้ก็ยังรอ อาประกอบพิธี เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าจะเอาเลือกไหนมันจะเป็นสิริเป็นมงคลพี่น้องอยู่ในบ้านก็ทยอยกันมาออกมากัน ออกมากันเด้อมายกออกมาเด้อมาห่วมบนเป็นว่า บ้านทั้งบ้าน เมืองทั้งเมือง ชาติทั้งชาติที่เกิดมาบริเหตุนั้นนะเพิ่นจะเถื่อบ่มันยกแล้วที่ยกอีกได้ยกแล้วก็คือแล้วเด้เฉพาะ ซุ้มประตูด้านนั้นด้านทิศตะวันตกและด้านทิศ เหนือ ที่เราทางด้านทิศใต้พุ่นทางออกไปทางหนองหนองหน้าพุ่นอ่า อันนั้นในปีหน้าคงจะเป็นขึ้นอยู่ทางด้านไปทางหนองหนองหน้าพุ่นนะอ่าอันนั้นก็คือตอนนี้ปีนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีพศสองร้อยหกสิบเก้าก็จะขึ้นทางด้านทิศตะวันตก คือในปีในพศเดียวสองพศนี่ หกแปด หกเก้า จะประกอบพิธี อันที่ทุกใจกับปีหกเก้าอ่า โดยพลตำรวจโทสันติชัยนิรามัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ แล้วก็ท่านท่านธนากร ปั้นงาม บริษัทอ่างทอง บริษัทอ่างทองบิวติ้งจำกัด เป็นประธานใหญ่ที่มาเป็นเจ้าภาพหลักที่จะสร้างซุ้มประตูในวัดบ้านซำที่วัดบ้านซำ ท่านไม่ได้เดินทางมาก็บอกว่าติดภารกิจงานกฐินก็ดีงานบุญงานอะไรเยอะแยะไปหมดก็เลยมาไม่ได้ก็จะมาทีหลังแต่ไม่รู้ว่าวันไหน ท่านจะเดินทางมาก็คงจะเป็นคุณ ธนากรปั้นงามอาจจะเดินทางมา แต่หลวงพ่อก็จะเดินทางไป เยี่ยมยาม แล้วก็ถามข่าวไปที่เยี่ยมไปที่บริษัทและที่โครงการบ้าน โครงการของหมู่บ้านที่ท่านสร้างให้ คนซื้อ อยู่ที่บางละมุงที่ชลบุรี ก็คงจะเป็นปลายเดือนนี้แหละ ปลายเดือนหรือสิ้นเดือน ช่วงนี้วันประมาณเดือนพฤศจิกาแต่ไม่รู้วันไหน แต่ก็ยังหาโอกาสที่จะไปอยู่ เพราะหลวงพ่อก็มีภารกิจมีหน้าที่ ต้องกิจนิมนต์ก็วันนี้ก็มีงานเผาศพที่บ้านแดง ตำบล อาจารย์ก็จะเดินทางไปตอนที่เผา โยมแม่ของ ท่านพระครู นิพนธ์ วัดป่าบันนิลอกที่เป็นเพื่อน สหธรรมิก เคยอยู่ด้วยกันมา ดังนั้นก็จะเดินทางไป ร่วมพิธี ประชุมเพลิงของคุณโยมแม่อยู่ที่บ้านแดงหลังจากเสร็จพิธีนี้ วันนี้ก็ จะทำหน้าที่อันนี้ต่อไป พิธีการก็คือวิธีทำ ตอนนี้คือจัด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือทำพิธีจัดพิธีเสร็จแล้ว แต่ยังเหลือวิธีพราหมณ์ ต่อไปก็คงจะเป็นวิธีพราหมณ์วิถีพราหมณ์วิถีธรรมวิถีพราหมณ์ วิถีพุทธ ก็สุดท้ายก็คือสวดชยันโตพระคาถา อ่านั้นคือเป็นพิธีทางศาสนาสามศาสตร์สามศีล อ่านี่ก็คือวิถีธรรมวิถีธรรมวิถีพราหมณ์วิถีพุทธ อ่าก็คือพี่น้องประชาชนก็วิถีพราหมณ์วิถีพราหมณ์ที่เป็นพิธีที่ แม้แต่พระองค์ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสิทธัตถะเมื่อประสูติแล้ว ออกมาแล้วก็ต้องมาประกอบพิธีทางพราหมณ์ เมื่อพราหมณ์ทำนายทายทักแล้วว่าจะเป็นผู้ ประเสริฐเป็นผู้เป็นเจ้าของพระศาสนาเป็นผู้ผู้มีบุญญาธิการ แล้วก็เหมือนกับคำทำนายที่พราหมณ์ได้ทำนายไว้ก็ถึงมาเป็นพระ สัมมาพุทธเจ้าที่พวกเราได้เคารพ ได้นบไหว้อยู่ทุกวันนี้ก็พระศาสดาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเจ้าของพระศาสนาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้แหละคือเราก็มาจากที่คำนำทำนายทายทักที่หมอพราหมณ์ที่พราหมณ์ที่โหรได้ทักทายไว้อันนี้ก็คือว่าเราได้จดจำไว้มาเป็น ข้อวัดปฏิบัติแล้วก็ได้มากราบไหว้สักการะบูชาอยู่เท่าทุกวันนี้ก็ขอฝากพี่น้องให้ได้ร่วมพิธีอันนี้เป็นพิธีอันที่เป็นมงคลอันใหญ่หลวงอัน ใหญ่มากเป็นพิธีอันที่เป็นสิริเป็นมงคลแก่ตนแก่พวกเราทั้งหลาย ฉะนั้นจึงขอให้เราได้มาพร้อมกันที่ประรำพิธี ต่อไปก็จะเป็นพิธีทางหมอพราหมณ์จะได้ประกอบพิธีพี่น้องได้มาร่วมบุญร่วมกุศลได้มาร่วมพิธีการพิธีธรรมพิธีพุทธวันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของเราได้เกิดมาในชาติศาสนาร่วมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันที่ไม่ได้เสียชาติเกิดอย่างที่คำโบราณท่านบอกว่าเกิดมาแล้ว เกิด ขึ้นมาแล้วก็ต้องมีต้องประกอบด้วยคุณงามความดี อ่าอย่างสี่อย่างไอ้สามอย่างหนึ่งละเรามีศีลสองเรามีทานสามเรามีภาวนาคือทำให้จิตใจของเราบริสุทธิ์ทำให้จิตใจของเรานี่สงบเยือกเย็นนั้นคือสมาธิอันนั้นมันจะ ถ้าทำให้เราไป ถึง สู่สุคติได้ก็คือจิตใจของเรา